นะครับสวัสดีนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาท่านมาทำ น้ำซอสผัดไทยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรน้ำซอสผัดไทยโบราณนะครับก็จะมีนะอันนี้ผมใช้ น้ำตาลปี๊บนะครับก็ น้ำตาลปี๊บ1กิโลนะครับอันนี้คือยี่ห้อไหนก็ได้นะครับคุณสามารถใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับน้ำมะขามเปียกนะผมใช้อยู่2กระป๋องนะครับประมาณ900นะ900 ml นะครับหรือ 1,000 ก็ได้แล้วแต่คนนะครับจะคั้นเองก็ได้นะครับเกลือนะครับผมใช้อยู่ที่1ช้อนโต๊ะนะครับสูตรนี้น้ำปลานะครับผมใช้อยู่ที่1ถ้วยตวงนะครับเดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมทุกอย่างนะครับลงในกระทะแล้วก็เคี่ยวนะครับพอให้มันเหนียวนิดนึงนะครับแล้วก็เก็บไว้สำหรับการผัดไทยนะครับการทำผัดไทยต่างๆนะครับณปัจจุบันมันก็จะมีหลายสูตรนะครับว่าจะทำยังไงบ้างนะครับแล้วแต่นะแล้วแต่เชฟหรือว่าแล้วแต่คนปรุงนะครับหรือแล้วแต่ กุ๊กทำอาหารนะครับก็บางสูตรอาจจะใส่เพิ่มมากกว่านี้นะครับแต่วันนี้ผม จะมาพาทำนะครับก็คือน้ำซอสผัดไทยสูตรโบราณก่อนเนาะเดี๋ยวนะครับครั้งต่อไปผมจะพา ไปทำสูตรที่เขาดัดแปลงต่างๆนะครับขึ้นมาทำนะอันนี้ผมใช้สูตรของ โบราณก่อนกันแล้วกันนะครับสูตรโบราณจริงๆก็จะมีอยู่3อย่าง4อย่างนะครับน้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็น้ำปลานะครับแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะแล้วตัดเกลือนิดนึงนะ ตัดเกลือนิดนึงนะครับแล้วนะครับผัดไทยนะสูตรน้ำผัดไทยเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับคุณสามารถใช้ได้นะครับแล้วเอาไปดัดแปลงได้นะไม่ว่ากันนะครับคุณก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ เวลาทำน้ำผัดไทยนะครับเราต้อง ปรุงรสให้ออกหวานนะครับนี่คือหวานจากน้ำตาลนี้นะครับแล้วก็เปรี้ยวนะครับเค็มนิดหน่อยตามท้ายนะครับเพราะว่า ผัดไทยนะครับเราจะต้องปรุงรสอีกทีในขณะที่เรารับประทานนะครับแล้วก็น้ำซอสผัดไทยต้องมีความเข้มข้นนะครับรสชาติต้องนำหวานนะครับแล้วก็เปรี้ยวนะแล้วก็เค็มนิดหน่อยนะครับโอเคไปดูวิธีทำต่างๆเลยได้เลยนะครับ เรามาเริ่มเลยนะครับผมจะใส่น้ำมะขามเปียกนะ900นะครับอย่างที่บอกนะครับแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยเพราะว่าตัวนี้เป็น เสียดายน้ำมะขามมันนะครับไม่ต้องเยอะนะครับนี่ ครับ เติมน้ำนิดหน่อยนะครับเสียดายน้ำมะขามมันเนาะนี่ อย่างนี้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใส่น้ำปลานะครับ1ถ้วยตวง ใส่เกลือนะ1ช้อนโต๊ะ เดี๋ยวสูตรต่างๆนะครับผมจะลงให้ใต้คลิปอีกทีนะครับ นี่เราก็เคี่ยวน้ำมะขามก่อนเนาะ อย่างที่บอกนะครับเวลาอยู่เมืองนอกเนี่ยถ้าเกิดว่า ฝรั่งบางคนหรือร้านบางร้านเขาจะไม่ใส่น้ำปลานะเขาใส่แต่เกลือก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่ซีอิ๊วขาวแทนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับ แต่นี่เรา มาทำให้ดูนะครับว่าอันนี้คือน้ำผัดไทยโบราณเนาะ ผัดไทยโบราณที่เคยทำที่เมืองไทยนะครับหรือว่าเธอเคยกินที่เมืองไทยนะครับ นะครับ จะเคี่ยว ตัวน้ำมะขามให้เดือดก่อนนะเดี๋ยวผมจะใส่ น้ำตาลปี๊บนะครับ การใส่เกลือลงไปนะครับจะช่วยตัดรสคาวของ น้ำปลาลงได้นะ อันนี้ก็คือน้ำตาลปี๊บนะครับใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับผมใช้ 1,000 กรัมนะครับหรือ1 กิโลเนาะ เห็นไหมก็บีบมันหน่อยนะ หลังจากน้ำมะขามเริ่มเดือดนะครับ นี่ คุณสามารถทำตามได้นะครับหรือว่าเอาไปใช้ได้หรือเอาไปดัดแปลงต่อได้นะไม่ว่ากันนะครับการทำอาหารเนี่ยบอกไม่ได้นะครับว่าบางคนอาจชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเค็มนะ มันชอบไม่เหมือนกันเนาะ ลดไฟลงนิดนึง การเช็คนะครับ น้ำตาลนะครับ โดยสังเกตอยู่ที่ฟองน้ำตาลนะครับฟองใหญ่ๆอยู่นะครับก็ยังใช้ไม่ได้นะให้มันฟองละเอียดนิดนึงนะครับเราค่อยเอาออกเนาะเวลาเราเคี่ยวน้ำตาลได้ที่หรือเคี่ยวของได้ที่เนี่ยเวลาเราไปใส่ตู้เย็นหรือเก็บนะครับมันจะไม่เขาเรียกว่าอะไรมันจะไม่ตกตะกอนนะครับ ก็ถ้าเกิดอยู่ในครัวบ้านเราก็ใช้ไฟกลางนะครับในการเคี่ยวเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยอยู่ร้านอาหารใหญ่ๆหรือว่าอยู่ในครัวที่มันใหญ่ขนาดนี้ก็ ผมใช้กระทะจีนนะครับหรือว่าเตาไทยนี่แหละแต่เป็นกระทะจีนเนาะกระทะเหล็กมันก็จะใช้ความไวนิดนึงนะครับแล้วก็ผมจะคนตลอดเวลาเนาะเพื่อไม่ให้น้ำตาลมันไหม้นะอย่างที่เคยบอกนะครับคลิปก่อนๆนะครับนี่ เพราะว่าหนึ่งนะครับที่เราปรุงนะรสชาติของผัดไทยก็คือหวานนำเปรี้ยวตามนะเค็มนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเวลาเราเสิร์ฟแล้วเราไปผัดจริงๆเนี่ยเราจะเสิร์ฟพร้อมพริกป่นน้ำตาลนะครับบางคนชอบปรุงด้วยน้ำปลานะครับอีกนิดนึงนะครับก็บางคนอาจจะไม่ต้องปรุงได้เลยนะครับหรือบีบน้ำมะนาวนิดนึงนะครับในการตัดรสนะ อย่างที่บอกไว้หลายๆคลิปนะครับ อันนี้คุณก็สามารถที่จะเอาไปทำตามได้นะครับไม่ห่วงวิชานะทำได้นะ ช่วงนี้อาจจะลงคลิปบ่อยนึงเพราะว่าหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าอะไร ล็อกดาวน์เนาะ มันก็จะมีเวลาว่างในการทำคลิปหน่อยนึงครับ อันนี้ทำได้จริงนะทำใช้ในร้านนะครับอันนี้ คุณสามารถไปดัดแปลงได้นะครับอันนี้สูตรแรกนะครับเป็นสูตรผัดไทยโบราณเนาะเดี๋ยวผมจะ ครั้งต่อไปนะผมจะทำสูตรผัดไทยประยุกต์นะครับที่เขาเริ่มจะเอามาใส่พวก ซอสมะเขือเทศนะครับซอสพริกนะครับนะอันนั้นก็คือจะเป็นสูตรที่เขาเริ่มประยุกต์ขึ้นมาละเพื่อเอาสีสันนะให้มันสวยๆนะแล้วก็สวยงามนะครับ นี่คือฟองน้ำตาลยังไม่ได้นะครับอย่างนี้หมายความว่ายังไม่ได้นะคะเห็นไหม ถ้ามันติดอยู่ที่กระบวยนิดนึงนั่นหมายความว่าเริ่มได้แล้วนะเราก็พักได้เลยนะครับ การทำอาหารต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ อย่าเร่งมากแล้วก็อย่าใจร้อนมากนะครับ สูตรบางสูตรนี้เราต้องทำตามเขาเนาะเพราะว่าหนึ่ง ทุกอย่างมันก็จะมีเหตุและผลมันอยู่นะครับถ้าเราเคี่ยวน้ำตาลไม่ได้ที่นะครับหรือว่าเราปรุงไม่ได้ที่นะครับเวลาเราไปเก็บเนี่ยน้ำตาลมันจะตกผลึกนะหรือตกตะกอนนะครับอย่างที่บอกนะครับผมจะเช็คนะครับเห็นไหม นี่หมายความว่ายังไม่ได้นะครับเพราะว่าหยดลงที่น้ำมันยังกระจายรอบตัวอยู่นะ อีกนิดนึงนะครับก็จะได้ละ นะครับอย่างหลังจากที่บอกนะนี่เห็นไหมฟองน้ำตาลมันเริ่มที่จะ ละเอียดแล้วนะครับผมก็จะพอแล้วนะครับเพราะว่าจะเคี่ยวมากกว่านี้เดี๋ยวมันเหนียวจนเกินไปเนาะเวลาเราไปผัดเราจะได้มีน้ำหน่อยนิดนึงนะครับอันนี้คือได้แล้วนะครับสำหรับน้ำผัดไทยนะครับเดี๋ยวไปดูขณะที่มันเย็นแล้วนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะนี่ นะครับนี่เห็นไหมครับได้แล้วนะครับ ไม่เหนียวจนเกินไปนะผมหยดลงน้ำนะครับเห็นไหมมันไม่กระจายนะครับมันยังเกาะตัวกันเป็นนี้อยู่นะครับผมสังเกตจากฟองน้ำตาลนะฟองน้ำตาลเริ่มละเอียดแล้วนะครับผมก็จะพอแล้วนะครับ โอเคนะครับ นะครับนี่คือสำเร็จแล้วนะครับสำหรับน้ำผัดไทยนะครับอันนี้เป็นสูตรโบราณนะครับ ก็เคี่ยวได้ขนาดนี้เนาะเวลาเราเก็บแล้วก็มันจะได้ไม่ตกตะกอนนะครับคุณสามารถเอามาผัดได้นะครับทุกครั้งที่คุณสามารถผัดนะครับนี่ เห็นไหมมันก็จะไม่ข้นจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนียวจนเกินไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับสูตรน้ำผัดไทยนะครับคุณสามารถทำตามได้นะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ชมอยู่นะครับฝากกดไลค์นะครับ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ